อันนี้เรากลับมาเดือนที่ 11 เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าใครจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกรอบหนึ่งผมเรียกทรัมป์ว่าเทฟลอนทรัมป์นะฮะ <laughs> ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับทรัมป์เนี่ยไม่ stick เลยนะไม่ว่าจะเป็นข้อกล่าวหาอะไรทั้งหลาย ยังกลับมาเป็นผู้สมัครประธานาธิบดีได้ เพราะฉะนั้นและตอนนี้ถ้าไปดูจากกราฟด้านซ้ายเนี่ย The Economist ทำโมเดลออกมาบอกว่าโอกาสที่ทรัมป์จะชนะเนี่ยถึง 60% 2 ใน 3 นะครับ ตอนนี้อีกอันนึงอันนี้อาจจะน่าเชื่อถือนะ อันนี้เขาเรียกว่า มันมีนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งชื่อเนทซิลเวอร์นะที่อเมริกานะแล้วเขาเว็บไซต์ของเขาชื่อ 538 ก็คือจำนวนของไอ้ electorate ทั้งหมดของทุกรัฐมารวมกัน แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้run ไปแล้วยังไงทรัมป์ก็ยังมีโอกาสชนะอยู่นิดหน่อย ผมไม่น่าเชื่อนะฮะคือขนาดเศรษฐกิจอเมริกาดีขนาดนี้ ถ้าเป็นปกติเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาดีขนาดนี้เนี่ยประธานาธิบดีที่อยู่เนี่ย ได้รับการเลือกตั้งชนะแน่นอน แต่กลายเป็นว่าไบเดนเนี่ยไม่ได้รับเครดิตเลยเศรษฐกิจอเมริกาดีแรงงานราคาแพงขึ้น แต่มันเป็นเรื่องเงินเฟ้อเรื่องหลาย ๆ อย่าง คือตอนนี้กลายเป็นว่าคนที่รวยเนี่ยคือคนที่ลงในหุ้นลงทุนในหุ้น NVIDIA ไม่ใช่ <laughs> จริงๆมันมีหลายหลายคนที่รวยนะแต่ว่ามันไม่เท่ากันมันมี inequality ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในอเมริกาเนี่ยก็เลยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ support โจไบเดนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทรัมป์จะกลับมา ค่อนข้างสูง และถ้าทรัมป์กลับมาเนี่ยน่ากลัวมากทรัมป์กลับมาบอกว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนทั้งหมด 60% นะโอ้โหอันนี้ก็คือ หนักมากนะครับ ถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นภาษี 60%แล้วก็ทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นใครก็ขึ้น 10%โอ้อันนี้ลำบากเลยนะ ตอนนี้ประเทศที่เป็นฐานการผลิตที่มารับจ้างจีนผลิตหรือบริษัทจีนเข้ามาใช้เป็นฐานการผลิตเนี่ย อันนี้อาจจะต้องลำบาก เพราะฉะนั้น นโยบาย China plus one นะที่บอกว่าทุกคนกระจายความเสี่ยงให้ไม่อยากจะผลิตแต่ China ลองผลิตประเทศอื่นเป็น China plus one มาอาเซียนไปเม็กซิโกอาจจะโดนนะเขาบอกรถทรัมป์บอกว่าถ้ารถของจีนไปผลิตที่เม็กซิโกแล้วเอาเข้ามาเนี่ยขึ้นภาษีเลย 200%ก็ไม่รู้ทำได้ไหมนะ แต่ว่าทรัมป์เขาพูดอะไรก็น่ากลัวเพราะว่ามันมีโอกาสทำได้นะฮะแล้วก็ เราอาจจะเห็นความน่ากลัวมาเรื่อยๆนะดังนั้นเดือน 11 เนี่ยจะเป็นเดือนที่ชี้ว่าเป็นลูกผีลูกคนสำหรับการค้าโลกนะครับ อยากจะยกตัวอย่างอันหนึ่งนะ สมัยก่อนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นพอเกิดกำแพงภาษีขึ้นเนี่ยกำแพงภาษีขึ้นมาเป็น 25% นะฮะ ปุ๊บปี 2011 เนี่ยอเมริกา import พวกโซลาร์แผงเข้ามาประมาณ 60%จากจีน แต่พอปี 2012 เนี่ยมีการใช้กำแพงภาษีขึ้นมานะมีการตั้งภาษีนำเข้าขึ้นมา หลังจากนั้นยอดการนำเข้าจากจีน drop มาเหลือแทบจะเหลือศูนย์นะใน 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การนำเข้าจาก Southeast Asia นะหรืออาเซียนของเราก็คือเนี่ยฐานการผลิตของเราก็เป็นไทย เวียดนาม มาเล Cambodia แต่จริงๆก็คือ เราไม่ได้ทำเอง <laughs> เราก็ สัญชาติจีนทั้งนั้นก็คือเป็นบริษัทจีนที่ย้ายมาตั้งในเมืองไทยนะซึ่งแล้วเดี๋ยวตอนนี้เขาจะมีการมาตรการการกีดกันเพิ่มขึ้นอีกบอกว่าคุณหลบเลี่ยงภาษีนะ แต่สิ่งที่ดีสำหรับเราก็คือถ้าอเมริกาออกกฎนี้มาเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราต้องผลิตมีการผลิต process ของการผลิตเนี่ยจะต้องมากขึ้นนะถ้าเกิดบอกว่ามูลค่าในการผลิตเนี่ยอาจจะต้องเกิน 35% นะจะนับว่าไม่ได้ทำในจีน ไม่งั้นนะของเราแค่มาประกอบปิดตาปุ๊บว่าเป็นของจีนปุ๊บก็จะโดนภาษีนะแต่ว่าต่อไปเนี่ยไม่ได้ละจะไม่โดนภาษีต่อไปจะไม่ได้แล้วต่อไปต้องมาผลิตจริงๆ มี value added มากขึ้น จริงๆจาก สงครามการค้าครั้งที่แล้วตั้งแต่ทรัมป์ทำมาเนี่ย นะจริงๆเขาบอกไม่ค่อยได้กระทบสินค้าจีนเท่าไหร่เพราะจริงๆจีนก็แค่ย้ายฐานการผลิตแล้วก็ส่งไปนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่จีนทำเยอะนะผู้ประกอบการจีนทำเยอะมีอยู่ 3-4 อย่าง อันแรกคือย้ายฐานการผลิตที่เราเห็น อันหนึ่งก็คือมั่วเลยบอกว่าอันนี้ไม่ได้มาจากจีน <laughs> ติดป้ายว่าไม่ใช่มาจากจีน อีกอันหนึ่งที่อันนี้ผู้ประกอบการไทยก็ชอบทำเขาชอบบอกว่าราคาลดลงไปนะราคาที่นำเข้าก็คือ เขาเรียกว่า misinvoicing ทำให้ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงนะอีกอันหนึ่งที่จีนทำก็คือค่าเงินหยวน ทำให้ค่าเงินหยวนอ่อนมาตลอดนะตอนนี้เขาบอกอ่ะแล้วถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นภาษีมา 60% จะเกิดอะไรกับค่าเงินหยวนนะตอนนี้ค่าเงินหยวน1ดอลลาร์ประมาณ 7.2 หยวนนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นภาษี 60% เนี่ย จีนคงไม่สามารถลดค่าเงินได้ 60% แต่เป็นไปได้ว่าจีนอาจจะต้องลดค่าเงินไปถึงเกือบ 20% นะจากเลเวลตอนนี้ที่1ดอลลาร์ประมาณ 7.2 หยวน จะกลายเป็น1ดอลลาร์อย่างน้อยต้องเป็น 8 หยวนหรือ 8.50 หยวนนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันกระทบแน่นอนแล้วถ้าจีนค่าเงินอ่อน ก็มาตีตลาดเราอีกนะที่ผ่านมาก็คือคนจีนเขามี over capacity เขาผลิตได้เยอะเขาก็มา flood ประเทศที่ อะไรมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาก็คืออย่างประเทศเรากลุ่มละตินอเมริกา แต่ว่าประเทศพวกเราก็เรื่องการผลิตก็จะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าโดนสินค้าจีนทะลักเข้ามานะครับอ่ะ ให้เห็นว่าที่ผ่านมาก็คือจีนเขาย้ายฐานการผลิตมา แล้วก็เราก็ import ชิ้นส่วนจากจีนมาผลิต แล้วเราก็อาจจะส่งไปอเมริกา เพราะฉะนั้นยอดการขาดดุลการค้าของเราเนี่ยก็อาจจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นว่ามีการย้ายฐานการผลิตไป คือโลกมันจะวุ่นวาย อันนี้ที่จะให้บอกก็คือกำแพงภาษีเนี่ยพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย แล้วเกิดทรัมป์มา China plus one ทำไม่ได้อีกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็ต้องคิดนะครับว่าตอนนี้คนที่จะมาลงทุนในไทย เอ๊ะแล้วจะยังไงนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทรัมป์เขาบอกว่าไม่สนใจถ้าเป็นสัญชาติจีนเขาจะขึ้นภาษี 60% อันนี้การผลิตการย้ายฐานการผลิตไม่มีประโยชน์เลยนะ China plus one strategy นี่เจ๊งแน่นอนนะครับ ผมเหลือเวลาไม่เยอะนะครับก็ อันนึงที่อยากจะบอกไว้นะฮะ อันนี้ นักเรียนเศรษฐศาสตร์หลายคนอาจจะรู้นะฮะมันมีกฎอันหนึ่งเรียกว่า Smoot-Hawley Act Smoot นี่ก็ สมูทเป็น senator คนหนึ่งฮอลลี่เป็น senator คือ senator สองคนนี้บอกว่าตอนนั้นเศรษฐกิจอเมริกาแย่มากปี 1930 1930 ร้อยกว่าเกือบ100ปีก่อนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิด Great Depression Great Depression ปุ๊บเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องทำคือต้องปกป้องผู้ผลิตในประเทศเราเริ่มจากผู้ผลิตก็คือพวกเกษตรกรเพราะนั้นขึ้นภาษีทั้งหมด 20-25% นะครับ และปรากฏว่าพอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ทุกประเทศก็มีการตอบโต้อ่ะคุณขึ้นภาษี ยุโรปก็ขึ้นภาษีทุกประเทศขึ้นภาษีหมดนะจะเห็นได้ว่าช่วงนั้น 1930 อะไรเนี่ยเศรษฐกิจโลกแย่มากเพราะอะไรเพราะ สงครามการตอบโต้กันด้วยกำแพงภาษีนะตอนนั้นทำให้การค้าโลกเนี่ย drop ลงไปนะฮะยอดการค้าโลกมูลค่าการค้าโลกเนี่ยภายใน 5 ปี 1929 ถึง 1934 มูลค่าหายไป 66% หรือ 2 ใน 3 ของมูลค่าทั้งหมดหายไปเลยนะเพราะนั้น อันนี้อยากให้เห็นว่าเนี่ยแล้วรูปซ้ายคือการย้ายฐานการผลิตแต่ถ้าทรัมป์มาแล้วขึ้นภาษีหมดเนี่ยการย้ายฐานการผลิตไปเม็กซิโกกับอาเซียนเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอนะที่เราเห็นว่าเนี่ยการย้ายฐานการผลิตทำให้ตอนนี้เม็กซิโกเป็น trading partner อันดับหนึ่งของอเมริกานะที่เขานำเข้าของจากเม็กซิโกนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะไปไม่รอดนะถ้าทรัมป์กลับมาแล้วก็ เขาเรียกว่าทำให้เกิด Smoot-Hawley Act อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้จีนเขามี power เยอะมากถ้าทุกคนสนใจรูปที่ติดมาในน้องในทีมก็ไปหามาให้ว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดอันดับหนึ่งตลาด นำเข้าตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศเหล่านี้คือหลายประเทศทั่วโลกมากอันนี้ยังไม่นับเป็น top 3 ถ้า top 3 นี่จะเกือบทั้งโลกเลยนะแต่นี่คือเอาแค่ number 1 มาออสเตรเลียนิวซีแลนด์หลายประเทศเนี่ยต้องพึ่งจีน เพราะนั้นจะทำอะไรเนี่ยต้องคิด ว่าผลมันจะกระทบแล้วเขาบอกว่าอ้าวแล้วที่สหรัฐกับ EU ขึ้นไปก็ จีนเขาคงไม่ไปขึ้นภาษี นำเข้าสินค้าที่เขาต้องการเขาอาจจะไปจัดการอย่างสินค้าเกษตรจากอเมริกาสินค้าเกษตรจากยุโรปเพราะว่าแน่นอนเกษตรเนี่ยคนมันเยอะมันได้เสียงโหวตเยอะ <laughs> ก็นักการเมืองเหมือนกันทั่วโลกนะก็คือต้องจัดการด้วยเสียงของประชาชนที่จะเลือกเขานะครับเพราะนั้น เราจะเห็น retaliation นะหรือการตอบโต้จากทางจีนเนี่ยน่าจะเป็นทางกลุ่มสินค้าเกษตรนะครับแต่ว่าก็เราก็หวังว่าจะไม่เกิดอันนี้เพราะว่าถ้าทุกคนตั้งกำแพงภาษีกันผมว่าการค้าโลกพังหมดนะ supply chain ที่เราทำมา globalization บทเรียนที่เราเรียนมาว่า Smoot-Hawley Act เนี่ยมันทำให้เกิด Great Depression หนักกว่าเดิมนะทุกคนคิดว่าทุกคนจะป้องกัน ผู้ผลิตในประเทศที่ไม่มีประสิทธิภาพซึ่งตอนนี้ยุโรปก็ทำ อเมริกาก็ทำนะแต่ว่าถ้าทุกคนทำกันหมดเนี่ยการค้าโลกก็จะ collapse แล้วอาจจะเกิดเศรษฐกิจที่ หดตัวหนักกว่า Great Depression อีกนะสรุปแล้วกันนะครับข้อสรุปเนี่ยผมว่าประเทศไทยโชคดีแล้วกันนะครับว่าเราเองก็เป็นฐานการผลิตด้าน EV ด้วยนะหลายคนก็บอกว่า สงคราม EV สงครามกำแพงภาษี EV เนี่ยเราก็อาจจะได้ประโยชน์นะเพราะเราสามารถส่งไปประเทศที่ 3 ได้ เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มมีรถไฟฟ้าจีนมาผลิตในประเทศไทยนะเรื่อง Clean Tech เนี่ยเราก็ต้องทำนะจริงๆ เราสามารถลดราคาพลังงานได้เยอะ อันนี้เป็นสืบเนื่องมาจากคราวที่แล้วที่เราพูดถึง Data Center เราต้องมี Clean Energy นั้น Clean Tech เนี่ยเราต้องพยายาม embrace มัน ต้องพยายามจับมันให้ได้นะครับ แล้วเราก็ควรจะใช้มันมากกว่านี้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนมากนะทำไมแต่เราโซลาร์แผงยังน้อยอยู่นะก็อาจจะเป็นเรื่องกฎหมายมันต้องไปแก้กันนะแต่ต่อไปนักลงทุนต้องคิดแล้วว่าไอ้ China plus one เนี่ยมันจะกระทบยังไง แต่ผมว่าประเทศไทยได้ประโยชน์จาก China plus one เพราะยังไงเขาต้องมาย้ายฐานการผลิต มาในอาเซียน แต่ว่าเราเองต้องทำตัวให้ attractive อย่างที่บอกว่า เราต้องทำให้น่าสนใจ คนก็จะได้ย้ายเงินย้ายคนมาอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นใน Clean Tech War เนี่ยเราต้องพยายาม capture เทรนด์นี้ให้ได้นะครับ ส่วนในอาเซียนเองเนี่ยอยากให้มองว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเขาทะเลาะกัน แต่ถ้าเราไปเป็นประเทศเดียวเนี่ยมันเหมือนไม้ก้ามเดียวคนก็หักเหมือนตะเกียบตอนเราเรียนหนังสือเด็กๆนะแต่ถ้าเรารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นอาเซียนเป็น10ประเทศเนี่ยเราเริ่มมี clout แล้วเราเริ่มมี power แล้วในการ negotiate นะเราอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าผลิตในอาเซียนนะไม่ว่าอาจจะมีต้นน้ำอาจจะ let's say อินโดมีแร่ธาตุนะสิงคโปร์มี finance นะเรามีด้านการผลิต เรามี clean tech เรามีพลังงานสะอาด เราอาจจะช่วยกันได้ เรามองตัวเองเป็น unit แต่ตอนนี้อาเซียนของเราก็อย่างที่ทราบกันมันก็เป็นแค่ชื่อ ถ้าจะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกันเลย แค่มาอยู่ใกล้ๆกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นอันนึงที่ผมว่าถ้าอาเซียนรวมพลังกันได้เนี่ยแล้วมองเราเป็น unit เราเป็น unit ที่มีคน economic unit ที่มีคน 600 ล้านคน เรากำลังโตกำลัง เศรษฐกิจกำลังโตนะครับและอายุเราก็ยังเด็กอยู่ยกเว้นประเทศไทยนะส่วนใหญ่ประเทศอื่นเขาก็อายุเฉลี่ยประมาณ20 กว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันมี power เราเป็นทั้งฐานการผลิตเราเป็นทั้งตลาดที่สำคัญ แต่อาเซียนเนี่ยต้องมีบทบาทมากกว่านี้นะครับ